ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดี วันที่ 7 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง คุณอยู่ในความสว่างที่อัศจรรย์ของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 9 แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ พี่น้องคะ ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำมีจุดจบ จุดจบที่ยอดเยี่ยม พระองค์ไม่เคยปล่อยให้เราแขวนอยู่ หรืออยู่ในบริเวณขอบ จงคิดถึงสิ่งที่เราเพิ่งอ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา ส่วนหลังกล่าวว่า พระองค์ทรงเรียกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ สิ่งนี้ทำให้ระลึกถึงข้อพระคัมภีร์ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อที่ 23 แล้วพระองค์ทรงนำเราออกมาจากที่นั่น เพื่อจะทรงนำเราเข้าไป และประทานแผ่นดินซึ่งทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษของเราแก่เรา พระองค์ทรงนำเราออกจากความมืด เพื่อนำเราเข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ บัดนี้เราอยู่ในความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เราไม่ได้กำลังเดินทางเข้าสู่ความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์ ในโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 เราอ่านข้อความคล้ายกันนี้ว่า พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 พระองค์ให้เรารู้ว่า เราไม่ได้อยู่ในเขตอาณาจักรของอำนาจแห่งความมืด นั่นคือเราได้ถูกย้ายเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระเจ้า นั่นคือที่พำนักของคุณ ฮาเลลูยา พี่น้องคะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อที่ 23 กล่าวว่า แล้วพระองค์ทรงนำเราออกมาจากที่นั่น เพื่อจะทรงนำเราเข้าไป คำว่าที่นั่น พระองค์หมายถึงอียิปต์ อียิปต์เป็นสัญลักษณ์ของโลก มันเป็นสัญลักษณ์ของความมืด พระประสงค์ของพระองค์สำหรับการนำเราออกจากความมืด โลก คือการนำเราเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงมุ่งความสนใจไปที่การออกมาจากความมืด ดังนั้น การเฉลิมฉลองจึงไม่ใช่ว่าเราออกมาจากความมืด แต่เป็นการที่เราอยู่ในความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์ พี่น้องคะ ความคิดอีกประการหนึ่งในแนวเดียวกัน คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเปาโล ในกิจการบทที่ 26 ข้อที่ 18 ว่า ไปเปิดตาของพวกเขา เพื่อให้พวกเขาหันออกจากความมืด มาหาความสว่าง จากอำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า อีกครั้งที่เราเห็นจุดประสงค์ของพระเจ้า นั่นคือการหันออกจากความมืด มาสู่ความสว่าง และจากฤทธิอำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า และพระองค์ได้ทำให้สิ่งนี้สำเร็จแล้ว คุณอยู่ในความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์แล้วในตอนนี้ และแสงสว่างนั้นก็ขับไล่ความมืดออกไป ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์เฉลิมฉลองชีวิตแห่งพระสิริของข้าพระองค์ ในอาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ ด้วยการชื่นชมยินดีในความสว่าง และการครอบครองของพระองค์ตลอดไป ข้าพระองค์ครอบครองร่วมกับพระคริสต์ และข้าพระองค์ก็ฉายแสงและครอบครองอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริ โดยพระคุณ ผ่านทางความชอบธรรม การเดินทางในชีวิตของข้าพระองค์ เป็นการเดินทางแห่งพระสิริ ชัยชนะ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นใจที่ได้รับการอวยพร ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จุดประสงค์ของพระเจ้า คือการหันออกจากความมืด เข้าสู่ความสว่าง และจากฤทธิ์อำนาจของซาตานมาหาพระเจ้าค่ะ และพระองค์ได้ทำให้สิ่งนี้สำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ในความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์แล้ว และแสงสว่างนั้นก็ขับไล่ความมืดออกไปค่ะ ดังนั้นการเฉลิมฉลองจึงไม่ใช่ว่าเราออกมาจากความมืดได้ แต่เป็นการที่เราอยู่ในความสว่างอันอัศจรรย์ของพระองค์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์